สวัสดีครับบีกันพะเยานะครับ ตอนนี้ไม่ได้จัดเต็มนะฮะจัดส่งนะครับ วันนี้ก็อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ จากพิษโลกนะครับ ก็จะมีอ่าเป็น Golden Eagle นะครับ เป็นปืนสั้นนะครับ อันนี้จะเป็น เอ่อรุ่นนี้เลยนะครับสามสามเอ่อสองสองนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ สามสามสองสองนะครับแล้วก็มีคู่มืออะไรให้ ที่ตามที่แนะนำเลยนะครับ แล้วก็มีที่ เอ่อไม้เอ่อ ทำความสะอาดหลังกล้องนะครับ แล้วก็มี loader มีลูกสองร้อยนัดแล้วก็มีแถมลูกเล่นพิเศษเลยครับ แล้วก็มีเป้านะฮะสิบแผ่นนะฮะแล้ววันนี้จะลูกค้าซื้อเพิ่มไฟฉายกับเลเซอร์นะครับ ราคาประหยัดด้วยนะครับ ไม่แพงนะครับ อ่าสั่งซื้อได้ครับ ถ้ามีรางก็สามารถสั่งซื้อติดได้ อันนี้ก็เป็นแก๊สนะฮะกระป๋องใหม่สองกระป๋องเลยนะครับ นะครับ ยังไม่ได้เปิดนะเนี่ยครับของใหม่นะฮะ จะส่งให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราทดสอบก่อนนะครับ ทั้งความความ ทำงานปกติและความแรงแล้วก็นี่ครับนะฮะโอเคนะครับ เตรียมทดสอบแล้วครับ เดี๋ยวจะรีบไปส่งให้ลูกค้านะฮะเพราะว่ามันจะค่ำแล้วนะครับตอนนี้ ก็คือ ใส่ลูกกระสุนเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลอง ครับ อ่าเดี๋ยวก็จัดส่งนะทดสอบนิดหน่อยก็พอนะครับ เพราะว่าไอการทำงานของ อ่าปืนโอเคหรือเปล่านะฮะ ครับ โอเคนะครับนิดหน่อยก็พอนะครับโอเคนะ เพราะว่าได้ความมั่นใจนะครับ ในการ สั่งสินค้าต้องมีคุณภาพครับไม่มีคุณภาพเราก็ไม่จัดขายให้นะครับ นะครับ โอเคนะครับ อ่าทดสอบความไวนะครับเป็นก็ทำงานปกตินะครับ ถ้าขึ้นนี่นะฮะก็สามารถล็อกทั้งสองด้านนะครับ นี่ก็จะทำงานไม่ได้นะฮะหลังอ่อนถ้าไม่ได้ก็ยิงไม่ได้นะครับ เป็นปกตินะครับถ้าลงก็สามารถยิงได้เลยนะครับ ผม โอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับทดสอบกันนะครับ เตรียมส่งให้ลูกค้าก่อนนะฮะ อ่าเมื่อเช้าก็ยิงทะลุเลยนะครับ <laughs> แต่รุ่นนี้ก็แรงกันนะครับ โอเคนะครับ นะครับสองร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะ นะครับอ่าต้องนี่มานะครับมันจะล็อกนะฮะ โอเคเป็นรังอ่อนนะครับ นะครับสองร้อยแปดสิบกว่า นะครับแรงไม่ตกนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ยิงทดสอบข้างนอกให้ดูเลยนะครับผมตามมาเลยครับ เข้าเลยนะครับผม โอเคนะครับเตรียมส่งแล้วนะครับผมครับสนใจก็สั่งซื้อได้ครับบีกันพะเยาก็จัดส่งให้เลยนะครับ สินค้ามีคุณภาพทุกทุกชิ้นนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ